สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป random นะคะ เช็คความรู้สึกของคนนั้นนะคะ ว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ และเขาจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ก่อนนะคะ พลังงานของท่านค่ะ ท่านได้ไพ่แม่มดนะคะไพ่หมายเลข1 The Magician ความคิดการเริ่มอะไรใหม่ๆ ท่านน่าจะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ในภาพอาจจะเป็นการหุงหาอาหาร การทำกับข้าวนะคะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเหมือนไปทำกับข้าวเหมือนในภาพนะ คืออาจารย์มองว่าตัวท่านเนี่ยนะคะณตอนนี้อาจจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันอยู่ ทั้งงานหลักและก็งานเสริมก็ได้ มีช่องทางการทำมาหากินเข้ามาเยอะมากๆก็ได้นะเพราะไพ่ใบนี้มันจะมีอุปกรณ์หลายอย่างอยู่ในภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยเหรียญดาบคทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงสื่อถึงว่าตัวท่านเนี่ยสามารถที่จะหาเงินหารายได้ได้หลายช่องทาง มีโอกาสเข้ามาเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นไพ่โดดเด่นแห่งการทำมาหากินนะ การทำอะไรก็สักเซสประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่เรื่องของความรักท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันยังไม่ชัดเจนสักทีก็ได้นะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ตัวท่านเป็นไพ่อะไรPage of Chalice ก็คือเด็กถือถ้วยนะ คนที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องในตอนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าท่านก็ได้นะคะ หรือไพ่ถ้วยก็คือความรู้สึกที่ท่านมีต่อเขา ท่านก็ยังรักและปรารถนาในตัวเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากใกล้ชิดนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่า Ten of Swords นะคะ พลังงานไพ่10ดาบนะคะ แต่เป็นดาบที่มันปิดล้อมท่านอยู่นะคะคือมันเหมือนกับท่านหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ในสถานการณ์ของความรักนะคะเพราะอะไรก็เพราะว่าตัวท่านน่ะได้ปิดเขาเรียกว่าปิดกั้นตัวเองกับคนอื่น ต่อให้จะมีคนอื่นไม่ใช่ไม่มีนะไพ่ The Magic กับ Page of Chalice เด็กถือถ้วยมีคนอื่นเข้ามาคุย แต่ท่านต่างหากแหละที่ไม่ได้ไปสนใจใครเลยนอกจากเป้าหมาย คนคนนี้ที่ท่านต้องการให้มันมีพัฒนาการและให้มันเกิดความสำเร็จได้ครองรักกันนะคะ นี่คือพลังงานของท่านอีกใบค่ะ Nine of Pentacles เนี่ยคล้ายๆไพ่10เหรียญนั่นแหละค่ะเป็น Family ครอบครัว เพราะฉะนั้นท่านจึงหวังในแง่ของการใช้ชีวิตเป็นคู่สามีภรรยา นะคะมีลูกด้วยกัน มีครอบครัวที่อบอุ่นกับเขาคนนี้แค่นั้นน่ะไม่ต้องการใครอื่น ถ้าไม่ใช่คนนี้แล้วท่านก็อาจจะมองว่า อยู่คนเดียวก็ได้อะไพ่ The Magic นี่คือพลังงานตัวท่านก็แปลว่า รักใครแล้วรักปักใจไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเขานั่นเอง ถ้างั้นเรามาดูคนนั้นว่าแล้วเขาคิดยังไงกับท่านเขาคิดเหมือนกับท่านที่คิดกับเขาหรือเปล่าล่ะ ตัวเขาคนนั้นนะคะ พลังงานเขาค่ะ พลังงานเขาเป็นไพ่ เด็กถือไม้นะคะ คือคำว่าเด็กถือไม้เขาก็เป็นมิตรภาพที่ดีกับท่านนะก็ยังต้องการยังพูดคุย ยังมีความรู้สึกดีๆด้วยแต่ ที่ มันเพิ่มเข้ามาก็คือเขายังรักอิสระและยังอยากที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ แต่ก็ยังอยากที่จะมีคุณแบบ คุยกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นยังไม่ได้คิดถึงขั้นแบบลงเอยนะโอเคค่ะและยังไงอีกเขาคิดยังไงอีก เขาบอกว่ายังไงก็รักอ่ะให้เลเวอร์ก็รักนะคะไม่ใช่เขาไม่รักเขาบอกว่าเขาก็รักคุณนะคะแต่หมายเลข13ขึ้นมาแต่ณตอนนี้อาจจะ อยู่ห่างๆหรือนิ่งๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆคุณเหมือนกันดูสิ คนหนึ่งเดินจากไปแต่อีกคนก็ชะเง้อคอมองอ่ะ แต่ก็ไม่เรียกว่ากลับมาสินะเหมือนถ้าสมมุติว่าคุณไปจากเขาถ้าคุณบอกเลิกเขาอ่ะ เขาก็จะไม่บอกว่า อย่าทิ้งผมไปอย่าทิ้งฉันไปไม่นะแต่ทั้งที่ใจอ่ะโอ้โหใจจะขาด รักและปรารถนาในตัวคุณอยู่แต่ ไม่ร้องขอว่า อย่าทิ้งฉันไปอย่าทิ้งผมไปนั่นคือตัวเขานะ เขาอาจจะเป็นคนปากกระใจไม่ตรงกันจริงๆเขาก็รักแค่เขาอาจจะยัง ไม่มีความพร้อมในการที่จะ อยู่เป็นครอบครัวกับคุณตอนนี้ยังไม่พร้อมนะแต่รักได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วยังไงอีกเขาคิดอะไรอีก เขาอะต้องการที่จะสี่ไม้เท้าความมั่นคง คือถ้าจะเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันเขาจะต้องมีอยู่มีกินมีทุกอย่างที่จะปรนเปรอคุณที่จะให้คุณสุขสบาย ถ้ามาเป็นของเขาแล้วอ่ะคุณจะไม่ลำบากนั่นคือสิ่งที่เขาคิดแต่ถ้าตราบใดแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ยังเอาตัวไม่รอดหรือยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมาย ที่เขาต้องการเขาอาจจะเหมือนกับขอเวลา อาจารย์มองอย่างนั้นนะคะ อ่ะต่อไปแล้วเขาจะทำยังไงในเมื่อเขาคิดแบบนี้ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ล่ะ เขาจะจัดการยังไงเขาจะเคลียร์ยังไงแล้วจะคุยกับคุณยังไง พลังงานไพ่บอกว่าราชาดาบ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อีโก้สูงมากนะ เป็นคนเขาเรียกว่าปากหนัก ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่ รักก็ไม่ได้บอกว่ารักนะ ไพ่เจ็ดถ้วยก็คิดถึงก็รักก็คิดถึงแต่ก็ไม่พูดนะคะเอาแล้วมันจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยก็ปล่อยมันเป็นแบบเนี้ยก็ทรมานไปสิเขานะทรมาน <laughs> ไม่ใช่คุณทรมานอย่างเดียวเขาก็ทรมานนะเขาก็ทรมานกับเขาเรียกว่าคนที่มีความคาดหวังสูงในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่นะคะแล้วยังไงอีก ห้าไม้ก็น่าจะเป็นการที่จะต้องมีคุยกันบ้างแหละนะคุยเป็นจริงเป็นจังเนี่ยมีเอกสารอ้างอิงหรือมีคนรับรู้รับเห็นนะคะอาจารย์เลยมองว่าความสัมพันธ์ต่อไปเขาน่าจะนัดคุณมาคุยว่าจะเอายังไงอนาคตนะมันต้องวางแผนแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นภาพคนเปิดตำรามันต้องวางแผนแล้วล่ะว่าจะต้องทำยังไงนะคะโอเคทีนี้เรามาสรุปเลยว่าเขาตกลงแล้วเขาวางแผนยังไงเขาจะอธิบายสถานการณ์แล้วก็อนาคตที่จะมีอนาคตร่วมกับคุณแบบไหนอย่างไรจริงๆแล้วเขารักคุณจริงไหมอ่ะเปิดไพ่ตอบเลยค่ะไพ่บอกว่ายังไงสามเหรียญรักค่ะเขาจะคุยกับคุณแน่นอนไม่ว่าจะคุยเป็นเรื่องของการทำมาหากินการสร้างอนาคตการสร้างความมั่นคงการดูแลการ support คุณค่ะเขาคุยค่ะแล้วยังไงอีกเขาจะทุ่มเทค่ะ8เหรียญทุ่มเทในเรื่องของการงานการธุรกิจของเขาให้ success ประสบความสำเร็จก่อนรอเขาหน่อยนี่คือสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณแน่นอนค่ะและยังไงอีกไพ่10ไม้เนี่ยงานเขาหนักนะตอนเนี้ยขอเขาเคลียร์งานก่อนแบกรับปัญหาอยู่นะอีกใบค่ะ9ดาบเขาก็คิดถึงนะเขารักคุณนะเขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะขอไพ่สรุปใบสุดท้ายค่ะตกลงแล้วยังไงตกลงแล้วยังไงรอนะคะไพ่แบบนี้อย่าเปลี่ยนไปไหนรอค่ะเขาให้คุณรอเขานั่งอยู่ตรงนี้แหละโอกาสยังมีความสำเร็จจะเกิดขึ้นรอวันที่เขาพร้อมเขาไม่มีวันเปลี่ยนใจไปจากคุณค่ะรักคุณเสมอดูหลังไพ่นะคะลุ้นค่ะนี่ไงคะ Success ค่ะประสบความสำเร็จต้นไม้มันออกดอกออกผลเหมือนความรักของพวกคุณมันเบ่งบานแล้วค่ะในที่สุดแล้วปลายทางแห่งฝันคุณกับเขาจะได้ครองรักกันจะมีความสุขเหมือนดั่งที่เขาแบบวาดฝันแล้วเขาเป็นคนที่ เหมือนกับเป็นคนวางแผนทำอะไรก็ตามเป็นขั้นเป็นตอนเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งใจร้อนให้โอกาสเขาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณกับเขาได้สมหวังในรัก แน่นอนค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ